สวัสดีครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆ ครับ คลิปนี้พามาดูบ่าวนนท์ตักให้เสี่ยบอย <laughs> เออ อย่าถอยไปไกล เดินหน้านิดนึง เอา เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดนึง <laughs> โอ้ คล่องแล้วตัวนี่ คล่องแล้วตัวนี่ คล่องแล้ว นนท์ขับเตอ ระวังเด้อ <laughs> เสี่ยบอยไม่รู้ พอ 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 เดี๋ยวขยันเนาะ เอาอีกเที่ยวหนึ่งอีก
น้ำมันไม่ได้เติมที่ไหน
ว่า
เขาพากันเติมคนละสองสาม ผมไม่ได้เติมเขา
รถเซฟเนาะ
ไม่วิ่งได้วันนึง ได้ 17 18 เที่ยวเอาไป
บ่
ฮะ นี่ได้ 10 กว่าแล้วเนี่ย
โอ้ ตักเต็มบุ้งกี๋แล้ว
เจ็ด
น้องนนท์แน่นอนมากเลย โอ้ เสี่ยบอยตกใจ เสี่ยบอยคุยเพลินๆ เจอน้องนนท์ เจอเสี่ยนนท์วางบุ้งกี๋ ตกใจเลย
ดันตูด ดันตูดเด้อ ดันตูดไปเลยเด้อ สุดคันเร่งแล้ว ไปได้แค่นั้น สุดคันเร่งแล้ว เหยียบจนสุดแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้ โอ้ ยกเพื่อความปลอดภัย เอ๊ะ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกหนึ่ง
ข้างหลังไม่ใส่ให้ดอก ปุ้ยเดียวเอง ข้างหลังอ่ะ
โอ้ พอ นี่มืออาชีพ โอ้ โอ้ เออ นี่แหละ นี่ นะ น้องนนท์จะดันให้ ไปดู นนท์จะดันได้ไหม บ่าวนนท์จะดันให้ อ่ะ มาดูครับพี่น้อง ขับโดยบ่าวนนท์ ดันรถพ่อตัวเอง <laughs> ดับ โอ้ <laughs> ดันถึงท้าย ท้ายเบี้ยวแล้ว โอ้ พอ พอ ชู ดันไป เดี๋ยวจะเบี้ยวหมด <laughs> เออ ไม่ยอมออกเหรอ ถอย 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 ตั้นถอย ตั้นถอย ไปโน่นก่อน ตั้งหลักใหม่ เปลี่ยนคนขับแล้ว ขับโดยอาจารย์ชู โอ้ ดับอีกแล้ว พอ โอ้ ยกล้อเลย เออ นี่แหละ ของแท้แล้ว แบบนี้นี่ โอ้ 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 หมด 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 สิ้นแล้ว สิ้นแล้ว ดินมันเปียกด้วย หนักด้วย ทางมันไปหมดแล้ว ทางมันเปียก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น <laughs> <laughs> ใส่เยอะด้วยแหละ รอบนี้นี่
ใส่อย่างเยอะ โอ้ เต็มกลางเลย
ลึบอีก เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว โอ้ ดัน เดี๋ยว ดับ สิ้นแล้ว โอ้ โอ้ เออ สิ้นแล้ว
เหยียบมิดแล้วแม่
เออ มันไปไม่ได้ รอบมันไปไม่ได้เนาะ ขาดก่อนเนาะ เอา สู้เขา ใกล้จะถึงทางแล้ว วันนี้ก็ปิดท้ายด้วยน้องมะนาวนะครับ จะสุดท้ายแล้ว 5 โมงกว่าแล้วนะครับ ไปแล้ว แมคโครก็เดินมาเป่ากรองแล้วนะครับ แมคโครมาทำความสะอาด เลิกงานแล้วนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามชาวดินรถบ้านๆ ด้วยครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ